เอาละครับผมกราบสวัสดีครับผมทุกคนนี่ครับพบกับผม LasNova อีกแล้วนะครับผม วันนี้วันที่2นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ฝึกไปละ ดวงดีไหมดวงดีนะ แล้ววันนี้นะครับ อัปเดตมานิดนึงนะครับผม จากฟูบุกิ ไม่ใช่ อะไรนะทัสึมากิ นะครับจัดมาอีกหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับดูแป๊บหนึ่งนะ กลายเป็นคนช่วยเหลือจีนอสให้กลายเป็น นี่ไงครับดร.สเตนนะครับ กึ่งคนกึ่งหุ่นยนต์นะครับนี่ ผมได้อันนี้นะครับคุณผู้ชม ก็แสดงว่า มาว่ะวันนี้ ดู ซะก่อน92ใบ นะครับ วันที่2นะ เพื่อทุกคนนะครับผมวันนี้มาถลุงกัน แต่ก่อนไปถลุงนี่นะครับ71ใบ อันดับแรกเลยผมขอตัวนี้ก่อน ไหนๆมันก็มาละ ทุกคนว่าไหนดีอ่ะ นะ ไหนๆก็อันนั้นแหละ ก็ไปเล่นไหมครับ ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเนาะ แล้วตัวที่อยากได้หรอมันก็มีอะไรครับแต่ว่าก็อยากได้ลูกแก้วนะ ปั๊บ10โลแรกแบบทีเผลอ นะครับ ชาร์จหมัดกระตุกกระตุกแบบนี้มาหรือเปล่า สีทองเฮ้บ <laughs> สีม่วงนะครับ จะบ้านะฮะ ไม่มีแชทอยู่ก็ไม่ไหวจริงๆสินะ วายุนรกนะครับผมฟูบุกินะครับ ขออนุญาตแชร์เอาของนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเค ผมว่าผมได้ไม่ได้นะฮะโอเคไม่เป็นไรนะครับ ถลุงอันนี้ก่อน70ใบ ไป10ใบแรก หรือว่านับเป็นโลที่1นะครับ กระตุกนิดนึง ปัง เราสกิปข้ามเลยไหมเราสกิปข้ามเลยดีกว่า เดี๋ยวเผื่อมันแบบ มาแบบทีเผลอครับ เงียบ เดี๋ยวที่เผลออีกรอบนึงนะครับ ปึ๊บ ไม่เป็นไรนะครับเป็นตัวเหลืองนะครับผม ไม่ซีนะเปิดแค่เปิดไปเผื่อได้ตัวม่วงแบบเอาคออะไรเงี้ย เกมไม่ซีเรียสแต่ก็หวังอยู่ จักรพรรดิดงจักรพรรดิเด็กอะไรอย่างงี้นะครับ โอ้โห มาหนึ่ง แล้วเป็นสีม่วงบูไฟนะครับ อ๋อเวลาตอนนี้ที่ผมอัดนะครับผมเป็นตี 5นะครับ เวลาปกติเนาะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าครับตัวแดงเราไปลุ้นตัวแดงกันดีกว่า แต่ก็คำอวยพรจากคิงแล้วนะครับผม10ใบแรกนะครับ ตุกแบบนี้เฮ้ย เมื่อกี้นี้ มาแล้วนะครับ กี่ตัว2ตัวนะครับผม2ทอง เฮ้ย ฉันมาเพื่อทดลองอาวุธใหม่ ใครเอ่ยเมทัลไนนะครับผม ก็มาน้อยวะ ตัวที่2เร็วเข้าเร็วเข้าจัดการมันซะ จะรู้สึก สะใจมากโอ้โห เมลซากาดนะครับผม ไอหมิ่งนะฮะ ต่อครับผมโลที่2นะครับผม เหลือ80ใบชิวๆ ประตูแบบนี้มาอีกหรือเปล่า ทองอีกหรือเปล่า มานะ จงคำรามห่องหน่อไม้ นี่จงคำรามคำรามยังไงวะ โลที่3นะครับผม เราจะเรียกว่า1โลเนี่ยคือ10ใบนะครับก็คือ1รอบที่มันจำกัด ผมพูดถูกหรือเปล่า เอาแล้วครับทองมาแล้ว1ทองด้วยซ้ำนะครับ ตัวอะไรเอ่ย ปัง ข้าจะฆ่าแกซะ ราชาทะเลลึกนะครับผม3ตัวแล้วนะ3ตัวแล้วนะ ได้คอแล้วครับผม มาแล้วครับ ปังโลที่4ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โลที่5นะครับ ไม่ต้องชาร์จเยอะ ไปเลย โอ้โห ม่วง ไม่เป็นไร ครับ ก็ ตามตัวแล้วนะ ดีนะครับ ดีไหม ไอ้60ใบแล้วนะโอ้โห1ทองนะฮะ เอาเร็ว แกบังอาจดูถูกยานของพวกข้าเช่นนี้ <laughs> คือถ้าโบลอสมานี่คือ ครบแล้วนะ คือครบแล้วนะ ครบเลยนะ ครบแก๊งเลยนะ ถ้าโบลอสมานี่คือครบแก๊งนะ อุ้ยกระตุกแบบนี้ มาอีกหรือเปล่าสีทอง <laughs> ไม่มานะ จัดเราฮีโร่ให้หมดสิ้น เอาละราชาน่านฟ้านะครับผม ปลดกันไป ไว้ปลดฟิกเกอร์ได้นะครับผม80ใบนะครับผม ไปที่80เนาะ ใช่ไหม ลืมดูกระตุกแบบนี้กระตุกแบบนี้ชาร์จหน่อยชาร์จหน่อย ตรงพลังทองมา <laughs> ไม่มานะ เหลือจะเชื่อ โอเค โลสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ เอง ทองไหม ไม่ทองนะไม่เป็นไรนะครับ ได้อยู่เนาะ แต่ว่าก็ได้นี่ได้นี่นะ นี่นะ เดี๋ยวก็คุ้มนะครับคุ้ม ดูแล้วทั้งหมด190ใบนะครับอีก30ใบนะครับ จะได้ สีนับ เอ้ย รางวัล อันไหนนะที่มันจะได้อ๋อนี่อีก30ใบนะครับ ไม่เป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวผม เปิดต่อหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะทันไหมนะครับนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไหมอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้นะครับผม แอดมาผม รับหมดนะครับแอดมาได้นะครับผมชื่อนี้เลย LasNova X4 นะครับตัว X4 นะครับ เอา ปั๊บ ถ้าทีมตอนนี้น่ะเหรอผมน่าจะ ราชาทะเล นี้ ไหม น่าจะแบบนี้นะครับแล้วก็ นี่ เอาคอนะครับ อะไรต้านทานนะ ก็เดี๋ยวอัพเลยนะครับ ต่อสู้เราเยอะมากเลยนะ ได้หรือเปล่านะจะได้2ตัวไหมถ้า2นี่คือสวยนะได้1นะครับไม่เป็นไร เอ๊ะ อัพพลังอันนี้ ก็เดี๋ยวไม่อัพนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตพลัง สุดนะครับตอนนี้ ปึ๊บ 18,000หรอ 50,880นะครับพลังตอนนี้ เลย นี่อะไรใส่มดนะครับ อันนี้น่าจะยังไม่อัพแล้วนะ แล้วถ้าผมได้ปู่บอม ถ้าได้ปู่บอมน่าจะแทนตัวนี้นะครับแล้วก็ นี่ประมาณนั้นครับถ้าผมได้ปู่บอมมานะ เอ๊ะส่วน50ตัวดำ8 ซื้อ36ใบมัน 7,900 นะครับ แล้วตอนนี้ ตัวดำผมว่าผม เมมไว้ก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวเราก็ได้นะครับเพราะว่า เรามีงบที่จำกัดหรือว่าอาจจะผมอาจจะเติมแค่นี้ก็ได้นะครับต้องรอดูก่อน เผื่อแบบเอ้ย อันนี้ นี่ เดี๋ยวลองไปสู้ดู 46,000 นะครับเจอกับคุณไอ้นี่ว่า 43,000 นะครับมีคอจากพัดเด็กด้วย มีฟินิกแมนด้วยนะครับ พอไปเจอคุณอานายนะครับเจอคนนี้ก่อนปะ นะครับผมฟูบุกิผมเปิดก่อนนะครับ เพิ่ม ตายไป2เลย ติดต้านทานไหมติดต้านทานเอา เฮ้ยสื่อผมหมัดปล่อยหมัดทะลวงไป <laughs> เกือบตายหมด ขอเขาแรงเหมือนกันนะ แล้วครับผมวันนี้จีนอตยิงเพม อ่ะ ยังไม่สิ้น ยังไม่สิ้นของเราจะสิ้นไหม ของเราจะสิ้นก่อนหรือเปล่ายังไม่สิ้นนะฮะแล้วฟุกิผมเปิดต่อ เพมหายหมดเกลี้ยงนะครับผมชิล82แล้วนะครับ วันนี้คอบาคุซันนะครับ เราจะไหวไหม วันนี้มีการลบไม่น่าไหวนะครับลองดูไหม อ่ะไปลองดูไม่เสียหายนะครับ เอ็มฟูเกียมเปิดไปก่อน ฟูเกียมเขาเปิดกันมาปัง หายเลย เขาเร็วกว่านะครับ เป้ง เกือบสิ้น สิ้นเลยอันนี้ไม่เกือบอันนี้สิ้นเลยนะครับ ไว้สื่อผมใส่ต่อ ละตีน็อตยิงเป้ง หายนะครับเหลือ2-2ตีธรรมดามาแล้วฟูกิผมเปิดก่อนนะครับ ไม่มีคอ ลูกไฟไม่มี ติดต้านทานไหมติดต้านทานสวยนะครับผมมาแล้วเป้ง ไม่ตายด้วย ตีน็อตเหยียบมาปัง ยังไม่สิ้นนะครับถึกอยู่ฟุกิผมถึกอยู่ พายุทอร์นาโดเฮิมหาย เอาเหลือหนึ่งเป้งยังไม่ตาย ตีน็อตยิงคืนมาเฮิมโอ้โห เอา ฟุกิตีธรรมดาปังตาย ขึ้นมาอันดับ7แล้ว อันดับ1นะครับผม คุณ อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกอะไรโล ยูโรเหรออ่านถูกไหมถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม อันดับ4คือคุณแรง1นะครับ ความเร็วเท่าไหร่นะ ยังไม่น่าไหวนะผมดูตรงละคือ คิว ก็สำคัญอันนี้ก็สำคัญนะครับ เราอันนี้ก่อน นะครับอันนี้สำคัญนะสองอันนี้ อันนี้ด้วยนะครับ นะ ใครมีเหลือๆนะครับ ไว้ อยากจะจัดอีกแค่2ใบนะครับแล้วก็ได้อีก เราเรียกว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่านะครับผม สำหรับวันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชม นี่ผมก็ตอนแรกผมก็ว่าจะสร้างกิวเองอยู่แหละแต่ว่า ได้ขอคุณเขาชื่ออะไรนะคนนี้ครับคนนี้ อันนี้เขาถามผมครับ เขาอยู่ไหนนะ อ๋อ กิว คนนี้นะครับผม คุณ เมลูเอ็มหรือเปล่าอ่านถูกไหมไม่รู้นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าอ่านถูกอ่านผิดก็ นะครับอย่าว่ากันเด้อ เป็นกิวอันดับ1นะครับผมตอนนี้ ผมรอเวล35ก่อน อันนี้น่าจะ35หรือว่า36อยู่นะครับผมแล้วก็เพิ่งจัดอันนี้ไป ถ้าใครรู้ว่าอันนี้มัน คือคูณ XP นี่คือยังไงครับคือได้ XP เพิ่มเติมไหมได้เวลเร็วเพิ่มหรอก็ถ้าใครรู้ก็ เม้นบอกกันได้นะครับผมก็ไม่รู้ผมว่าเพิ่งกลับมาเล่นเหมือนกันนะครับ ถ้ามีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็นี่ที่สำคัญนะครับ ขาดนะครับ3กับ6นะครับผมใครมีก็ขอหน่อยเด้อ นะครับ อยากได้มาก นะ สำหรับวันนี้นะครับผม ทีมนี้ นะครับผมแอดมาได้เลยนะครับผมชื่อนี้ แล้วก็ปรากฏถูกใจด้วยนะครับ ทีมผมก็จะประมาณนี้เนาะ ก็วันนี้น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ติดตามนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าชอบนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับบ๊ายบาย